พูดลงหัวเขา
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็อาจารย์พูดอดีตนะคะ ที่ไปอยู่บ้านคำพกูดนะคะ
อยู่ธรรมพูด
ภูกุ
3 ปีบ่3 ปีละ
อืม นี่นะคะ
ทางที่ดินง่ายว่าทัน เดี๋ยวนี้ลาด อันเทศอันนั้นเทคอนกรีตเทศบ้านเขา ผู้อยู่บ้านสมัยนั้นมันชื่ออะไรก็อยู่ลืมนะ แม่หน่อยชื่อได้อยู่แม่หน่อยแม่
แม่อ๋องแม่หน่อย
พ่อนะ คุณแม่อ๋องแม่ พ่อเด้อ นึกว่า มีเจ้าไปพุ่นบ่เมื่อบานบ่วะ
ไม่ได้เมื่อค่ะ
บ่อยู่นี่เลยติ
สรุปสลายอยู่หันแหละ
พอเดี๋ยวอยู่นั่นล่ะมันอยู่เป็นเบอร์เนาะมันสบายอยู่กับมันอยู่ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท
อยู่มอแม่นั่นแหละเนาะ
พนรโสยถามณิโชติระโสยถาสพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาสุขีภวันตุเต
โหตุ
นั่นอุ่นปั่นเด้อ
ไพศาล บิดามารดาครูอาจารย์
เกี่ยวมาก่อน
ในผลบุญของฉัน เทวัน ตัวตน ผล แห่งตน ที่เกิดกำเนิดมา สัตว์ทุกตัว รัก จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเถิด
เจ้าจะได้ถือเจ้าก็ต่อเขาหรือเปล่า แต่เลี้ยง
ต่อเขาก็มีรถจักบาท
เออไม่รู้อยู่แล้ว ขึ้นเบิ่งมา10 คนเนาะก็ได้พูดละเท่าไหร่ นั่นบอกแถว10 คนมาไหม ได้พูดละ1,000 10 คน
ข้างนี่
มากินข้าวด้วยกันเด้อนี่โอ้ยขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็ก
มาไหนเรามาแกงไปขี้เล็กเถอะนี่มา
มาอีกกระตาสอนนะ
เรามาแกงผักขี้เหล็ก
เออชอบแกงขี้เหล็กนะคะ
เจ้า เอาไปแบ่งอีกด้วยแล้ว
สาลีกับข้าวอ่ะ อีพวกกินอยู่บ่สาลี
นี่ได้อยู่คุณเลย
บ่เอออ่ะ
ยังไม่ได้
เอากินแล้ว
มันอยู่ใกล้นี่แหละ
เอาไว้อันนั้นลงไป ก็เอาผักขี้เหล็ก งามงามอยู่เด้อโหสราน
คือได้ตลอดเนาะขี้เหล็กเนาะ
ได้ตลอด
ได้จะต้องอยู่แล้วเขาตัก
เรื่องโหสราอยู่วัดดอนงาม
อันนั้นเนาะ
สองปงมือ
ผู้สูงเขาเดินเอาไม้ไปเกาะเอา
แบ่งบ่
ไปเกาะเอาผักขี้เหล็กมาแกงนะ
จุบกมี่นี่แบ่งมาใส่เนี่ยบน
เมื่อวาน
บางโลสั่นแบ่ง
เบิ่งข้าวช่องเจ็ดนะเบิ่งดาราบ้าอันเพเลยก็ มันเป็นเป้ยเป็นเพลินนะบ้าเพเลยก็ ลืมชื่อ
มาวินัยไก่บุตร
เออ
เย็บเขามาถึงเนี่ย
แห้งเป็นแต่อีตุนนี่นะ
บ่
เป้ยแล้วก็โตแล้วก็แดง
อ้าวกินข้าวอยู่
เดี๋ยวเบาสิ
บ้านนี่นะ มันไปลงนะ กำไอ้ซาจะกินไอ้เฮือขาวนะเจ็ด คน มาคนที่เจ็ดนั้นยังศาสนาอิสลาม
เอามาให้
เอามาเสิร์ฟกิน
คันไปเอ็ดให้วันนี้นะจังสีดี
เอาให้เขากินเนี่ยเขาให้อันที่บาปอยู่ข้างบน
บ้านที่ศาสนาอิสลามเลย
กินแล้ว
เขาไม่ได้โหสีเขาเข้าไปแต่บ้องอันนโรด บ้องสำนักเขา มันจักสิไปได้หรือไม่ได้ มันนักแล้วคันไม่ได้ก็ถึงข้าวว่าลายสุดท้ายมันว่าแบบนี้แหละที่ช่องกินมาเตะตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวตะกี้ไม่รู้จักแล้วเนาะ
เพื่อเราจักเลย
ลุงพลนั่น
นั่นแล้วยังว่าอย่าไปสร้างบาปนะเนาะเฮามีเห็นก็ว่ามีเห็น
ลุงพล
มันได้ถามยายเหรอมีคุกมีติดคุก
ติดคุกมา บนช่องมัน
ไม่เห็นแล้ว
ช่องยี่
เจ้าฟังข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียอยู่กุนๆ
จัก
เอ็ดเบียดอยู่
เขาติดคุกอยู่20 ปีพอว่ะ
มันได้ไป
มันได้ไปเนาะ
ประกันออกมา
เขายื่นอุทธรณ์อยู่คุณลุง
กันออกมาแล้วเขาก็อุทธรณ์
อยู่ ตอนประกัน
สู้กันต่อ
มีสองศาล
สู้ต่อ ประกันแล้ว
ขั้นมวยกับแพ้เยอะอันไม่ได้แพ้น็อกแพ้คะแนนอีโบ สู้กันต่อล่ะ
โอ้ย
สู้กันต่อ
ประกันตัว
อีก2 ปีผู้
นี่ 2 ปี
ตัวสู้คดีอี
ปีจะเลื่อนอยู่แล้ว ลางคนเขาอีก 2 ปีจะเลื่อนไปอีกแล้ว
นั่นเดี๋ยวเขาก็มาสร้างบุญอยู่ เมื่อวานนี้ก็ 100 คน อัน 99 คนก็ซ้ำ 100 แล้วเนาะ ยังผู้หนึ่ง
นางรำนั่นบ่
เขามาอันกลางอันแหวนเพชรเฮียก็ยังได้อีโพมาบนเพิ่นน่ะ
ภูมิดี
หลายก็จะละออกข่าวอยู่ ป้าแตนก็
ถืกรางวัล ถืกรางวัลก็เขาก็รำ 99 คนเด้ ถ้าไม่ถึง 100 เมื่อวานนี้ได้รำเบิด จำปาดงบอก อันโสฤๅษี ห้วยน้ำเที่ยงล่ะ
ว่ายายให้ลมชักหนึ่ง เบิดประเทศไทยภูมินี่ดีก็จนเว้าเนาะ นั่งเว้า เมื่อเราไปไม่ได้ 2 ปี มาบนอยู่นี่พอลุกย่างได้
ที่รำเก้าคนนะกะ อันยายนะกะนอนติดเตียงมา 12 ปีกะ เล่าย่างได้กะฮะ ย่างก็มีคอยถนัดก็โดด
เออ เป็น
เขาก็ยังจับอยู่ ลูกเขากะมารำถวาย
เออ เป็นอย่างนั้นแหละ ภูมิมันนี่มันดี
คือภูมินี่นะ อันปู่ปาริจิตนะศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
เออ แม่นความเจ้า มันนั่งเฮงเขาคัก
ค่อยขออันที่ว่าเฮ้อเขาขาย อันอยู่ประเทศนอกนะ 158 ล้านน่ะ ค่อยจนว่าห้วยเอาผู้อื่นซะ ค่อยย้าน <laughs> ย้านไม่ได้น่ะนะ ผัดกอผัดได้ขาย อีโบ เขาก็มาล่ำแล้ว ช่วงอันก่อนจะไปศาลค่ะ 199 คน โอ้ย ค่อยบ่อยากขอแล้ว ค่อยย้านเนาะ มันหลาย ย้านไม่ได้ขาย
ก็ซื้อเงินมาซื้อบ่ซื้อ
ก็ได้ขาย
คือมีขอให้มีติดคุกนะฮะ
เอ้า ขอก็จักแล้ว อันนั้นเชอะ บอกก็ว่าเฮ้ยยกฟ้อง เพิ่นไปยกผู้หนึ่ง เพิ่นมียกเบิดฮะ
ยากไปขั้นตอนนั่นละ
ก็ตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนนั่นละ แม่ก็ยึดไปแล้ว แล้วก็ยังโพสต์ไปเรื่อยๆ เนี่ยล่ะ
แต่มันก็เกี่ยวกับเงินน่ะเนี่ย เพิ่นบอกเนาะ ขอเงิน หาเงินน่ะขอนะ ลางคนก็สำเร็จแค่นั้นนะ
เขาจะได้เงิน
เราเว้าน่ะ เออ
เฮ้ย
ขอกับ